สวัสดีค่ะ นุ้ยจากช่อง me lucky ใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะ วันนี้เราอยู่อพาร์ตเมนต์ครบ 3 วันแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางไปลุยเซียนากันเลยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วเต็มตัว Let's go.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือ Subscribe ในช่อง me lucky ใช้ชีวิตในต่างแดนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ
โอ้ สวยจังเลยค่ะ beautiful
I don't want the mirror in the shot.
เปลี่ยนสีด้วยค่ะ ต้นไม้กำลังเปลี่ยนสี
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพักกินอาหารกลางวันแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ แล้วค่อยเดินทางกันต่อเนาะ จอดทำอาหารแป๊บหนึ่งค่ะ แวะเติมน้ำมันรถแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เดินทางกันต่อเลยค่ะ เด็กเช็ดกระจกค่ะ <laughs> ระหว่างเติมน้ำมันรถนะคะ เขาก็จะล้างหน้ากระจกรถอะค่ะ
นี่นะคะ ศูนย์ RV ขาย RV ค่ะ ฝั่งตรงข้ามอย่างใหญ่ และนี่ก็อีกฝั่งหนึ่ง มีสองฝั่งเลยค่ะ ใหญ่มาก คุณดูสิคะ จะเอากี่คันคะ <laughs> เยอะมาก เอาไซส์ไหนเห็นไหมคะ อเมริกามีเยอะมากเลยค่ะ รถบ้าน เพราะเขากำลังเป็นที่นิยมกันอยู่เนาะ แต่ว่าบ้าน เรานี่ไม่ค่อยมีแล้วก็แพง อยู่นี่ก็แพงเหมือนกันแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ
เลี้ยวขวาสรุปแล้วเราพักกันที่ cracker-barrel นะคะคืนนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปจอดทางด้านหลังค่ะสำหรับ RV เนาะ เนี่ยค่ะ อ้อมไปด้านหลัง เรายังไม่ถึงเท็กซัสนะคะ ตอนนี้เราพักอยู่เขตลุยเซียนาอยู่นะคะ โอเค คืนนี้เรานอนที่นี่เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าว่ากันใหม่ค่ะ หาที่จอดก่อนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมวันนี้เราเดินทางเนาะ มาจากนิวออร์ลีนก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ลุยเซียนาอยู่นะคะ เพราะว่า ยังอยู่เขตที่ลุยเซียนาคืนนี้เรานอนอยู่ที่ cracker-barrel นะคะของ Lake Face นะคะประมาณนี้เนาะก็คือคืนนี้เรานอนที่นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราจะ ออกไปจะไปซื้อของที่วอลมาร์ทก่อนแล้วเราก็จะเดินทางไปที่เท็กซัสกันเลยนะคะ ไปที่เมืองฮิวสตันนะคะ คือจุดมุ่งหมายของเราอยู่ที่นั่นนะคะ โอเคยังไงการเดินทางของเราเนาะก็จะประมาณนี้การใช้ชีวิตอยู่รถบ้านนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยที่เกี่ยวกับเรื่องรถ หรือการเดินทางอยู่แคมปิ้งในรัฐไหน อยากไปพักที่ตรงไหนสามารถถามได้นะคะ ถ้าเกิดนุ้ยไปพักมาแล้วนุ้ยสามารถแนะนำหรือว่าบอกได้ว่าที่แคมปิ้งนี้ราคาเท่าไหร่ อินเทอร์เน็ตดีไหมหรือเป็นยังไงเนาะ เราสามารถแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ เพราะว่านุ้ย ไล่มาตั้งแต่ 17-18 รัฐแล้วนะคะ ที่ไป มาเป็นแคมปิ้งมาเรื่อยๆค่ำไหนนอนนั่นเนาะ บางครั้งก็ไม่ได้นอนแคมปิ้งนะคะ ก็นอนตาม Cracker-Barrel Walmart หรือว่า Home Depot นะคะ ก็คือพวกนี้จะเป็นสถานที่จอดเหมือนกับเมืองไทยก็เหมือนกับจอดนอนปั๊มน้ำมันอะไรอย่างประมาณนี้นะคะ เราก็จะเที่ยวกันไปเรื่อยๆไล่ลัดลงไปเรื่อยๆจากเหนือลงใต้นะคะ โอเค ยังไง เพื่อนๆชอบกันไหมคะ ดูบ้านเมืองของฝรั่งเขาเนาะ ถ้าเกิดยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง me lucky ใช้ชีวิตต่างแดนด้วยนะคะ คืนนี้ ขอไปอาบน้ำ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ พรุ่งนี้จะพาไป ถึงเมืองเท็กซัสแล้ว โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย